พามาดูห้องน้ำที่ญี่ปุ่นนะคะ นี่เข้ามาข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้ วิธีล็อกนะคะก็คือจะเป็นล็อกแบบนี้ อันนี้นะคะเอาไว้วางของ แล้วตรงนี้เอาไว้ใส่ร่มนะคะ นี่ถ้าเราเอาร่มเข้ามาห้องน้ำด้วยไม่มีที่วาง ก็สามารถมาเกี่ยวตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนตรงนี้เอาไว้วางของเล็กๆ ที่มีน้ำหนักไม่เกิน 1 กิโลนะคะ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่ากระเป๋าเงิน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราชอบลืมกันบ่อยมากๆ ถ้าเอาวางไว้ตรงนี้เนี่ย เราก็จะไม่ลืมแน่นอนค่ะ เพราะว่าก่อนจะออกห้องน้ำเราก็ต้องยกมือถือขึ้น แล้วก็เปิดเพื่อออกมาข้างนอกค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น โทรศัพท์มือถือ แล้วก็กระเป๋าเงิน นี่วางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำธุระ แล้วพอก่อนที่เราจะออกเนี่ย เราก็จะรู้ใช่ไหมคะว่าเออเนี่ย ถ้าเราไม่หยิบพวกนี้เราจะออกไม่ได้ ก็หยิบออกมาค่ะ เก็บใส่กระเป๋า ล็อกเปิดถึงจะออกได้แบบนี้ค่ะ